พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีเปิดให้เข้าชมฟรี โดยไม่เสียค่าเข้าชม ระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ไปจนถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ นางสาวชาวนีเหล็กกล้าหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีกล่าวว่าเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2564 พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีได้มอบของขวัญให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยเปิดให้เข้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีฟรีโดยไม่เสียค่าเข้าชมระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานอกจากนี้ทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานียังได้นำพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปะวิทยาการเทพแห่งความสำเร็จและขจัดอุปสรรคทั้งปวงมาให้ผู้ที่เข้าเยี่ยมชมภายในพิพิธภัณฑ์ได้สักการะเพื่อเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคลปราศจากอุปสรรคตลอดจนประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังโดยพระพิฆเนศที่นำมาให้ได้ชมในครั้งนี้มีอายุประมาณ 1,300 ปีแกะสลักจากหินทรายเป็นประติมากรรมในศิลปะเขมรค้นพบในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
พระพิฆเนศองค์นี้นะคะทำจากหินทรายนะคะ ประวัติที่มาก็คือมาจากปราสาทภูโคกใหญ่ ปราสาทภูโคกใหญ่นี่อยู่ติดชายแดน กัมพูชาที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็มีอายุ ประมาณ 1,300 ปีค่ะ อายุคร่าวๆนะคะ จากศิลปะรูปแบบซึ่งเป็นศิลปะรูปแบบเขมรแบบเกาะแกนะคะ ก็ประมาณ 1,300 ปี แล้วทีนี้น่าจะพบเป็นพระพิฆเนศองค์ที่น่าจะเก่ารุ่นแรกๆในหลายๆองค์ที่พบในประเทศไทยนะคะ พอดีในช่วงปีใหม่ 2564 เนี่ยทางกรมศิลปากรก็มีของขวัญปีใหม่มอบให้ประชาชนชาวไทยนะคะ ก็คือ ได้เปิดทำการในช่วงปีใหม่นะคะ พิพิธภัณฑ์ก็จะเปิดให้เข้าชม ก็เลยต้องมีหาสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นมงคล กับ การเริ่มต้นของปีใหม่นะคะ มาให้ประชาชนได้สักการะบูชานะคะ ก็เลยได้เลือกพระพิฆเนศองค์นี้ขึ้นมา เนื่องจากว่าพระพิฆเนศเนี่ยถึงจะเป็นเทพจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ตาม แต่เป็นเทพที่ได้รับการเคารพสูงสุด เนื่องจากว่าการปรากฏของพระพิฆเนศในพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมักจะปรากฏพร้อมกับเทพนพเคราะห์เทวดาเทพนพเคราะห์นี่ก็คือพระพุธพฤหัสศุกร์เสาร์พระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งเป็น สิ่งที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของมนุษย์ทุกคนนะคะแต่การที่จะเริ่มบูชาเทพนพเคราะห์เนี่ยเราต้องเริ่มจากพระพิฆเนศก่อนเนื่องจากพระพิฆเนศเนี่ยเป็นองค์ที่เขาเรียกว่าองค์ประถมก็คือเป็นผู้เริ่มต้นเทพที่เริ่มต้นการที่เราจะเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จก็คือจะมีพระพิฆเนศเนี่ยเป็นผู้ขจัดปัดเป่าภัยอันตรายทั้งหลายให้ออกไปก่อนแล้วถึงจะเริ่มต้นต่อไปได้เราก็เลยพิจารณาเลือกพระพิฆเนศองค์นี้นอกจากนี้ก็จะเป็นตัวแทนแห่งความอุดมมงคลทั้งหลายทั้งสรรพสิ่งความสำเร็จความเจริญความร่ำรวย แล้วก็ความสุขทั้งหลายทั้งปวงการจะเริ่มต้นก็คือกราบไหว้พระพิฆเนศแล้วเราก็จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆนะคะแล้วเนื่องจากว่าโควิดกำลังจะมาอีกรอบใหม่นะคะ ก็เลยเอาพระพิฆเนศเนี่ยมาช่วย ขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายด้วยช่วยปกป้องคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัยด้วยค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีตั้งอยู่ใกล้ๆกับทุ่งศรีเมืองเลยบริเวณที่จัดงานปีใหม่นะคะแต่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่เราเปิดอยู่นะคะตอนนี้ถ้ามีการปิดถนนด้านถนนอุปราชเนี่ยทางถนนเขื่อนธานีนะคะเราสามารถเข้าประตูทางเข้าได้และข้างในก็มีที่จอดรถนะคะก็ขอเชิญประชาชนชาวอุบลราชธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือนักท่องเที่ยวที่แวะมาช่วงปีใหม่เราเปิดให้เข้าชมนะคะได้มาสักการะพระพิฆเนศแล้วก็ชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีไปด้วยค่ะพิเศษนะคะในช่วงปีใหม่นี้31 ถึงวันที่ 3เนี่ยช่วงเวลา 9 โมงถึง 16 นาฬิกานะคะเราเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะไม่ได้จ่ายค่าเข้าชมแต่อย่างใดนะคะข้างในก็สามารถถ่ายภาพได้ด้วยนะคะ
สำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่จัดตั้งขึ้นตามจุดมุ่งหมายของการพัฒนากิจการพิพิธภัณฑ์สมัยใหม่โดยให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและเพื่อให้เป็นศูนย์อนุรักษ์เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นและให้บริการทางการศึกษาเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมศิลปะประวัติศาสตร์โบราณคดีในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างการจัดแสดงเทศกาลถาวรภายในพิพิธภัณฑ์มุ่งเน้นเรื่องราวด้านต่างๆของจังหวัดอุบลราชธานีทางด้านภูมิศาสตร์ธรณีวิทยาประวัติศาสตร์โบราณคดีศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านชาติพันธุ์วิทยาศาสนาและการปกครองโดยแบ่งการจัดแสดงเทศกาลออกเป็น10ห้องดังนี้ห้องที่1ข้อมูลทั่วไปของจังหวัดอุบลราชธานีจัดแสดงข้อมูลทั่วไปของจังหวัดอุบลราชธานีห้องที่2ภูมิศาสตร์ทรัพยากรธรณีวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดแสดงข้อมูลการกำเนิดโลกแผนที่ลักษณะธรณีวิทยาที่ราบสูงซากดึกดำบรรพ์เรื่องราวต่างๆไดโนเสาร์ตัวอย่างแร่และหินขนาดต่างๆและการขุดพลอยในเขตจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้นห้องที่3สมัยก่อนประวัติศาสตร์จะแสดงข้อมูลและหลักฐานทางโบราณคดี ห้องที่ 4 วัฒนธรรมทวาราวดี และวัฒนธรรมเจนละขอมหรือเขมรสมัยก่อน เมืองพระนคร ห้องที่ 5 วัฒนธรรมขอมหรือเขมรสมัยเมืองพระนคร ห้องที่ 6 วัฒนธรรมไทยลาวจัดแสดงโบราณวัตถุศิลปะวัตถุ ในวัฒนธรรมไทยลาวระหว่างพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 25 ห้องที่ 7 ผ้าโบราณและผ้าพื้นเมืองอุบลราชธานี ห้องที่ 8 ดนตรีพื้นเมืองจัดแสดงข้อมูลเกี่ยวกับดนตรีพื้นเมือง ห้องที่ 9 ศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านและเครื่องใช้ในครัวเรือน และห้องที่ 10 การปกครองและงานปราณีตศิลป์เนื่องในพุทธศาสนา